สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องลอตโต้ วี ไอ พี ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกเจ็ดเล่นสองตัวบน ข้อจำกัดของสองตัวบนก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลคือหลุดนะ นี่คือข้อจำกัดนะคะ แต่ว่าแอดเห็นเข้ายาวๆแล้วเข้าเข้าตั้งแต่รอบที่สองจนถึงรอบที่สิบนะคะ หลุดหนึ่งรอบรอบที่ห้านะ หลุดไปหนึ่งรอบนะเข้ายาวๆแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ ซึ่งสองตัวบนจะได้สามตัวโต๊ดด้วย แล้วฟังคลิปให้จบนะ เดี๋ยวมีสามตัวโต๊ดให้ดูด้วยนะคะ โปรแกรมจะสุ่มให้เราเลย นะคะ หรือบางคนเขาเรียกว่าจับวินแปดตัวนะคะ จับวินแปดตัวสามารถจับวินสามตัวก็ได้ด้วยนะ เดี๋ยวแอดจะพาดูจับจับวินสามตัวโต๊ดก็ได้ด้วยนะคะ ก็จะประหยัด save ต้นทุนนะ ให้เป็นแนวทางเนาะให้กับสมาชิกได้ไปต่อยอดกัน ใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะะมาดูกันเลยนะคะะดูสองตัวก่อนนะสองตัวบนก่อนแล้วค่อยมาดูสามตัวโต๊ดนะคะสองตัวบนนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกเจ็ดนะคะ เข้ายาวๆเลย ก็โปรแกรมจะสุ่มให้เราโปรแกรมจะคำนวณให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครไม่มีโปรแกรมลองดูนะคะร้อยบนบวกเจ็ด ยกตัวอย่างเช่น รอบที่สิบเราก็จะเอารอบที่เก้ามาคำนวณสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมนะร้อยบนก็คือสองบวกค่าคงที่คือเจ็ด สองบวกเจ็ดได้เก้านะคะ นับเพิ่มไม่ได้แปดตัวจับวินแปดตัวนะโปรแกรมจับวินให้ละรอบที่สิบออกห้าศูนย์สามศูนย์แปดนะคะสองตัวบนศูนย์สามนะคะเราคำนวณได้ศูนย์สามตรงเลยตรงจะอยู่ที่ยี่สิบแปดตัวนะคะกลับอีกยี่สิบแปดตัวถ้าเราไม่กดการเบิ้ลก็ก็พอแค่นี้แต่ถ้ากดการเบิ้ลก็เพิ่มไปอีกแปดตัวนะก็ เบิ้ลเลขเก้านะคะก็เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกนะคะอีกแปดตัวนะอันนี้อันนี้คือเพิ่มเพิ่มต้นทุนตรงจะอยู่ที่ยี่สิบแปดตัวนะคะบวกต้นอ่าบวกบวกเบิ้ลอีกแปดนะคะยี่สิบแปดบวกแปดนะคะเป็นสามสิบหกนะคะอันนี้คือตรงแต่ถ้ากลับเราก็ต้องบวกไปอีกยี่สิบแปดตัว นะคะก็ ทีนี้โปรแกรมจะทำให้นะคะรอบนั้นๆนะคะตรงนี้ก็เป็นรอบที่สิบเอ็ดนะ รอบที่สิบออกตรงไปแล้วนะศูนย์สามนะคะถ้าเราจะจับวินสามตัวนะคะห้าศูนย์สามได้เลยนะคะจับวินจับวินสามตัวได้นะห้าศูนย์สามแล้วได้ศูนย์ สาม ห้าเห็นไหมคะจับวินสามตัวก็ได้นะคะจับวินสามตัวได้จับไม่ไม่ใช่จับวินสามตัวขอโทษทีค่ะอ่าจับสามตัวโต๊ดนะคะไม่ใช่จับวินสามตัวได้สามตัวโต๊ดนะสามตัวในสามตัวซึ่งสามตัวนี้ยี่กิจะให้หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ก็แต่ถ้าสองตัวนี้ยี่กิจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบนะอันนี้ได้สามตัวด้วยอ่ะเดี๋ยวขอเช็ครอบที่เก้าได้สามตัวไหมเราคำนวณได้ อ่า สองสี่เจ็ดได้ไหมได้สองไหมสองได้สองสี่แล้วก็เจ็ดอ่าได้สามตัวโต๊ดด้วยอันนี้ก็ได้สามตัวโต๊ดนะ รอบที่แปดศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามอ่านี่ก็ได้สามตัวโต๊ดนะคะ รอบที่เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์อ่าเป็นศูนย์นะคะศูนย์ห้าอ่ามีศูนย์ตัวหนึ่งอ่ารอบที่เจ็ดก็ถือว่า ไม่ได้เนาะถือว่าไม่ได้นะแต่ก็มีอยู่แต่ว่ามันเป็นแบบศูนย์และห้าแล้วก็ศูนย์เนาะก็ถือว่าไม่ได้ก็แล้วกันนะคะรอบที่หก สาม สอง สามอ่ะเลขเลขตัวเดิมเหมือนอยู่ข้างหลังสามกับสามก็ถือว่าไม่ได้เนาะอ่ะได้สามตัวโต๊ดตั้งแต่รอบที่แปด เก้า สิบนะคะ ก็จับวินภายในแปดตัวนี้แหละได้สามตัวโต๊ดนะคะแล้วก็ได้สองตัวบนด้วยนะคะต่อไป ก็อันนี้อันนี้ก็คือถ้าเราเอาไปคำนวณเองนะคะลองไปจดเองลองดูในสมุดเองจดลองดูร้อยบนบวกเจ็ดแต่ถ้าได้โปรแกรมตรงนี้นะคะโปรแกรมจะคำนวณให้รอบต่อรอบนะรอบนั้นๆนะคะนี่คือรอบที่สิบเอ็ด นะก็ก็ก็หลักการก็คือเอารอบที่สิบมาคำนวณนั่นเองร้อยบนก็คือห้าบวกค่าคงที่คือเจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองเอาแค่หลักหน่วยก็คือสองมานะเพิ่มให้ได้แปดตัวจับวินแปดตัวบางคนเขาจับวินเจ็ดตัวก็มีนะแต่ว่าความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นนะกำไรกำไรสูงแต่ความเสี่ยงตามมานะ อันนี้อันนี้ในโปรแกรมแปดตัวก่อนนะจับวินแปดตัวจะได้อยู่ที่ตรงยี่สิบแปดตัวกลับอีกยี่สิบแปดตัวถ้าการเบิ้ลอีก ก็อีกแปดตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูสามตัวโต๊ดซึ่งโปรแกรมจะทำให้เรานะคะมาดูที่ที่โปรแกรมทำให้ซิแต่ถ้าเราทำคำนวณเองจับจับเองก็ได้นะคะจับเองได้ได้สามตัวโต๊ดก็ได้อยู่นะ แต่ถ้านี้ทีนี้ถ้าใครมีโปรแกรมก็มาลองดูสามตัวโต๊ดนะคะโปรแกรมจะสุ่มให้เรียบร้อยอยู่ที่ห้าสิบหกตัวนะคะโปรแกรมสุ่มให้อยู่ที่ห้าสิบหกตัวนะก็ยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบลบต้นทุนเราห้าสิบหกตัวนะคะที่เหลือคือกำไรเลยนะคะก็แอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะยังไงก็